แป้งนาโหนด หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าลงจากเขามาแล้วบ้าง
ค่ะ
นะก่อนหน้านั้นก็มีข่าวว่าปะทะกับเจ้าหน้าที่บ้างนะ ล่าสุดวันนี้แป้งนาโหนดอัดคลิป แล้วก็ปล่อยคลิปออกมาเลย
ถ่ายเองเลย
นะชวลิตนาด้วงหรือแป้งนาโหนด ลงจากเทือกเขาบรรทัดเรียบร้อยแล้ว
ให้กำลังใจผม
ยืนยันว่าไม่เคยติดต่อขอมอบตัวไม่มีการยื่นข้อเสนอ
ได้ที่เป็น หรือว่าลุงบ้าน
แล้วเขาก็
ก็
เล่า
มาครับ
เขาอ้างว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม นะแล้วเขาอ้างว่าที่เขาหนีมาในโทษไม่ได้มีอะไรมากมาย
ผมไม่ได้รับความเป็นธรรม
แล้วก่อนหน้านี้เขายื่นขอความเป็นธรรมไปไม่ได้รับความยุติธรรมเลย
มาผมไม่ได้ อะไรหรอกครับจริงๆโทษผมก็ไม่ได้
นะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยมีคดียาเสพติดนะ
ผมนี่ เพราะผมอยากให้รู้ว่า
โอ้ทุกวันนี้นักโทษเรานี่อัดคลิปสู้
ความเป็นธรรม
นะ
ทำหนังสือ
สู้นอกศาลนะหนีไปสู้ไป
ไปไล่ฉบับ
มิติใหม่ค่ะ
ไม่เลย
เดี๋ยวลองดูบางช่วงบางตอนนะฮะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทุกคน วันนี้ ผมก็ขอบพระคุณทุกคนที่ให้กำลังใจผม ได้ที่เป็นกำลังใจ ไม่ว่าคนแก่หรือว่าลุงป้านาผมก็ขอบพระคุณมากๆครับ ที่ผมได้มีแรง สู้ต่อไป เพราะผมไม่ได้รับความเป็นธรรม การที่ผมนี่มาผมไม่ได้ปล่อยเลยหรอกครับที่จริงโทษผมก็ไม่ได้มากมาย
คือแหล่งใต้นะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะทำหนังสือถึงกระทรวงยุติธรรมหลายฉบับไม่เคยรับการตอบรับ แล้วเขายืนยันว่าเขาไม่มีเรื่องยาเสพติดไม่เคยขายไม่เคยค้า แล้วเขาก็เล่าว่าวันที่ตำรวจขึ้นเขาไปยิงปะทะนะ
อืม
อ้างว่าเจอยาเสพติดก้อนสีเขียวไม่ใช่ของผม แล้ววันนั้นตำรวจไม่ได้ไปจับผมแต่จะไปวิสามัน
ค่ะ
จะไปฆ่านะไปถึงก็ยิงใส่เลย M79 นะแล้วจริงๆถ้าเขายิงวันนั้นนะเจ้าหน้าที่ตาย
อืม
นี่คุยด้วยเจ้าหน้าที่ตาย
แต่ผมไม่ยิงอ่ะ
แต่ไม่ยิงเพราะว่าเห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้มีเรื่องมีราวเขามีครอบครัวมีลูกเมีย นะเดี๋ยวเราไปฟังดูช่วงท้ายนะ
แต่ตำรวจไม่ได้ไปจับผมในวันนั้นนะไปวิดามันผมโดยเฉพาะเลยครับ ไปถึงก็ยิงได้ผมเลยแล้วก็ยิง M79 10 ว่านัดครับที่ผมนับได้ พี่น้องชาวไทยนึกเล่ต้าว่าตำรวจ เป็นแบบนี้ เป็นโจรนี่ว่าครับเพราะนั้นก็ตั้งใจมาฆ่าแล้ว แต่ผมไม่กล้าครับตามเลยคนเดียววิ่งได้เลยครับตีนผม ตื้อแล้วผมยิงตายเลยครับวันนั้นแต่ผมไม่ยิง เพราะผมไม่ได้ เป็นศัตรูกับเขาก็มีลูกมีเมียมีครอบครัว ตามเขาเลยได้เลยครับคนเดียวยบลังต้นไม้แต่วิ่งผมนะครับ ที่ผมอยากให้พี่น้องชาวไทยทราบวันนี้ว่ากระทรวงยุติธรรม ความเป็นธรรมไม่มีอยู่จริง ถ้ามีอยู่จริง ช่วยเอาอัยการบอย จ่าติ๊กจ่ามิตร ประธานติงผอ.จรวดไปดำเนินคดีแล้วผมจะกลับไปมอบตัวทันทีเลยครับ ได้ไปอยู่กันในนู้นผมก็ได้ไปมอบตัว ดำเนินการตามกฎหมาย ก็ให้พี่น้องชาวไทยได้ หลับทราบกันว่าเนี่ยกฎหมายไทยมันเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถึงอีกอย่างนึงว่ายายีก็
โอ้โหนี่บางช่วงนะคือเขาเอ่ยชื่อเลยนะ ถ้าเอาอัยการ เอาใครก็ตามที่เขาเห็นว่าเนี่ยคนเหล่านี้ต้องถูกดำเนินคดีด้วยสิ
อืม
นะมามอบตัวแล้วเดี๋ยวผมจะไปมอบตัวด้วย
<chuckles>
โอ้โห แล้วมีหลักฐานเอาผิดเขาหรือเปล่าล่ะ
ใช่
นะทีนี้ความเห็นผมนะ
ค่ะ
คุณแป้งนาโหนดนะ ถ้าคุณแป้งนาโหนดมีหลักฐานคุณแป้งต้องปล่อยหลักฐานก่อน
อืม
ปล่อยหลักฐานว่าอัยการคนนั้นเนี่ยมันรับเงินยังไง
ใช่
อัยการคนนั้นเนี่ยมันมีพฤติกรรมยังไงที่ทำเห็นว่าผิดกฎหมายหรือใครก็ตามไม่ใช่กล่าวหาเขาแบบนี้ลอยๆส่วนที่มันชัดเจนแล้วคือคุณน่ะถูกศาลตัดสินว่าผิด มีคดีที่ถูกศาลตัดสินว่าผิดอันนั้นสู้เต็มที่แล้ว ต้องยอมรับสิพี่ ใช่ไหมไม่ใช่มากล่าวหาแบบนี้
ค่ะ
คือเราเห็นด้วยนะถ้าเกิดว่ามีคนในวงการกระบวนการยุติธรรมที่มันรับเงินรับทองพี่ต้องแฉสิมีเส้นทางการเงินไหมมีหลักฐานไหมเปิดมาก่อนเลย
ไม่ใช่พูดลอยๆไง
ไม่ใช่พูดลอยๆนะ ไม่ใช่ว่าไปเรียกร้องไปเอาแล้วเขาก็จะถามอยู่แล้วในหลักฐาน ถูกไหมครับ อย่าให้เรื่องนี้กลายเป็นการสร้างความชอบธรรมในการหลบหนีจากกระบวนการยุติธรรมแบบนั้นไม่แฟร์กับกระบวนการยุติธรรม แล้วประเด็นที่ ถ้าเกิดสมมุตินะว่ามีการเรียกรับสินบนแล้วก็จ่ายเงินจ่ายทองผู้เป่าคดีพี่ก็ผิดด้วยทั้งนั้นน่ะ
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ก็ไปติดสินบนเจ้าพนักงานน่ะก็ผิดด้วย
ค่ะ
ก็ต้องยอมโดนดำเนินคดีตัวเองด้วยคดีนั้นน่ะเป็นพยานด้วย
ที่ไปติดสินบนเขาอ่ะเออ
แล้วต้องมีหลักฐานอื่นเพิ่มเติมอีก
ค่ะ
ใจถึงหรือเปล่าถ้าใจถึงเอาเลย
อืม
เอาเลยถ้าใจถึงอย่างนั้นน่ะแต่ไม่ใช่มาอัดคลิปเพียงเพื่อให้ดูเท่ ไม่ทำตำรวจเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้ทำเป็นอ้างว่าคนนั้นต้องดำเนินคดีแล้วจะไปมอบตัว เดินมามอบตัวเลยพร้อมหลักฐานเลย นะแล้วลองดูว่าถ้าหลักฐานแน่นจริงจะไม่โดนดำเนินคดีเหรอคนที่ถูกกล่าวอ้าง นะเพราะอย่าลืมว่านี่คือบุคคลที่ ถูกศาลพิพากษาลงโทษจำคุกแล้วมีหลายคดีด้วย
ค่ะ
แล้วหลบหนีไป แล้วพฤติการในการหลบหนีนี่ก็ แยบยลอุกอาจ
อืม
เพราะมีการวางแผนเตรียมการโอ้โห นะจนถึงวันนี้ยังตามจับตัวไม่ได้
ค่ะ
นะ ส่วนข้อมูลที่คุณแป้งเล่าเนี่ยก็ฟังหูไว้หูนะมันอาจจะมีมูลหรือเปล่าเราก็ไม่สามารถไปตัดสินได้
ก็ต้องดูหลักฐานแหละถ้ามีอ่ะ
ใช่นะอันนี้คือกรณีล่าสุดเลย หลังจากที่เจ้าที่เข้าไป ติดตามเทือกเขาบรรทัดใช่ไหม
อืม
แล้วก็เจ้าที่ถอนกำลังหลักลงมาแล้วแต่ว่ายังอยู่เป็นจุดเป็นจุดนะ
ค่ะ
แป้งนาโหนดมีข่าวว่าลงมาแล้วลงมาไม่พออัดคลิปเลยทีนี้
เออ
ก็เดี๋ยวรอดูว่าเจ้าตัวจะได้มอบตัวหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้ามีหลักฐานมีอะไรเพิ่มเติมอัยการคนเกี่ยวข้องเป็นยังไง ผู้เกี่ยวข้องก็ควรจะไปสอบดูด้วยนะ
อืม
มันมีมูลหรือเปล่าถูกไหมในระหว่างตามจับแป้งนาโหนดไปด้วย
ค่ะ